เลยเลย
สวัสดีครับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวน เช้านี้ก็ฝนตกนะครับเมื่อคืนก็ยังอยู่ที่เพิงพักอาหลวงนะครับผมอาหลวงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
พอดีก็วันนี้ท่านพิธีกรหนุ่ม พูลสวัสดิ์ก็มาให้กำลังใจกันอีกรอบครับผมก็ทำงานอยู่พอดีตั้งแต่ ลุกว่าจะไปเปิดหน้ายางก็เปิดไม่ได้ก็เปิดหน้ายางไม่ได้ก็มาเปิดหม้อนิดหน่อยแล้วก็มาต้มน้ำร้อนกาน้ำร้อนแล้วก็กินกาแฟแล้วทำงานเล่นๆไปใน สวนที่อยู่ประจำนี่แหละครับก็พอดีก็ได้โอกาสก็ถือโอกาสคุยกัน ก็ขอแนะนำให้ช่องของหนุ่ม พูลสวัสดิ์ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ตอนนี้นั่งนั่งกินกาแฟอยู่นะครับ
พบกับพิธีกรก่อนนะครับ ครับนี่ตอนนี้ผมก็กาแฟรอบสองนะครับ
นี่
ก็ขออยากจะเชื้อเชิญแขกพี่น้อง
<laughs>
และก็ทุกๆท่านนะที่เป็นกำลังใจก็เนี่ยมีผลไม้ รวมๆอยู่ เงาะก็บ้านลูกสาวให้มาผมกินต้องทุกวันนะครับเนี่ย ไม่ได้กินข้าวบางเช้าก็กินเงาะกินกล้วยแหละกินกาแฟก็อยู่ได้แล้ว
นี่นะครับ
อ่าเป็น
อันนี้ เราใช้หน่อกาแฟ
ครับผลไม้ไทยๆครับ
นะครับผม
นี่เป็นกล้วยไข่ที่วันนั้นที่อยู่ทางขึ้นบันไดมันล้มผมก็ต้องเอามาบ่มไว้หลายวันเหมือนกันว่าป่าจะเหลืองสุกได้แบบนี้ก็ต้อง
มัน ลายหวีเกินหนัก
นั่นแหละ
นะครับมันพลวกถ้าเป็นภาษาสุราษฎร์ก็เรียกว่าพลวก
เออ มันพลัวครับมันพลัว
<laughs>
ผมเสียดายครับมันของสวยๆแล้วมาล้มเนี่ยแต่ก็ภัยพิบัติของธรรมชาติเราไปเอาผิดจากผู้อื่นไม่ได้นะครับ
ครับผม ครับ กล้วยหอมอะไรก็มีเพียบเลยนะครับนี่นี่
อ่าครับก็ขอเชิญพบปะกับพิธีกรหนุ่มได้นะครับ
ครับผม นี่
อ่า
นะครับนี่นี่ผลไม้ในสวนเราทั้งนั้นเลยนะครับ ในสวนพอเพียงเลี่ยงโควิดสิบเก้า
น่าจะหม่ำเลยนะครับสุก
มันอาจจะช้ำๆบ้างนะครับเพราะว่าบางทีมันมันมันหล่นนะครับมันหักมันก็เลยต้องกระทบดินอะไรบ้างนะครับ
อารามเลยน่า
แต่รับรองปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้โควิดสิบเก้านะครับก็น่ากลัวอยู่นะครับอาหลวงจะพูดอะไรเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าบ้างครับผม
อ่า ก็ขอให้พี่น้องและก็ แขกทุกๆท่านนะครับที่แฟนรายการตรงนี้ก็ช่วยกันไม่ว่าอยู่ในรายการหรือไม่อยู่ในรายการก็ช่วยกันรักษาแล้วก็ช่วยรณรงค์ป้องกันเรื่องโควิดนี่แหละผมกลัวเยอะครับได้ข่าวแต่ละวันนี้มันกลัวสู้ซ่าเลยแล้วครับกลัวยิ่งกว่าเสือในป่าอีกครับ
ที่ที่สำคัญก็คือล้างมือกับแล้วก็พก
อ่า ครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใช้เม็ดแล้วก็
ครับผม
น้ำยาแอลกอฮอล์ทุกครั้งผมไปไหนนะครับออกไปนี่ถ้าเขาวางไว้หน้าร้านไปซื้อจับจ่ายของก็ผมต้องล้างจนกว่ามือจะขาดอยู่แล้วครับเพราะกลัวครับแรงกลัวจริงๆไอ้โรคนี้
ครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ล็อกดาวน์ตัวเองนะครับอยู่บริเวณบ้านนะครับอยู่ที่สวน
ครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ไม่ไม่ต้องล้างรถและช่วงนี้จอดอยู่แต่ในโรงก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ก็
<laughs> น้ำมันไม่เปลืองครับถึงแพงเท่าไหร่ผมก็ไม่กลัว
ดีแล้วครับน้ำน้ำน้ำมันก็แพงช่วงนี้น้ำมันแพง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับผม ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะไปเดินดูในสวนนะครับแล้วว่าอาหลวงทำหลายอย่างมากเลยนะครับพร้อมทั้ง
อ่า ครับ ก็
หวานหวานใจของของอาหลวงนะครับนนนน
วันนี้ก็ได้ต้นพริก
นะครับ อาพร
มาปลูกไว้ยังไม่ขึ้นดีครับก็เลยทำทำไว้เผื่อได้ใช้ในครัวเรือนเนี่ยยิ่งมีโควิดอย่างนี้ก็ต้องปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินนะครับ
ครับผม
ดีกว่าเราไปเที่ยวดิ้นรนหาอย่างอื่นนะครับ ฝนก็ลงอีกแล้วครับฝนลงอีกแล้ว
นี่นี่ เปิดเปิดครับ ด้านในก็จะมีที่นอนแล้วนะครับอาหลวงด้านในด้านใน
นี่ผมทำเตียงไว้ครับไว้นอนเล่นนอนกลางคืนก็ได้ครับไม่ใช่ว่านอนเล่นนอนสบายสบายแบบโล่งๆครับนะ
ครับผม สบายครับผมโล่งเลย
เป็นเป็นธรรมชาติมีหมีตัวด้วยครับผมมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนผมครับนี่เพื่อน
มี มีมีลูกหมีด้วย
นี่นี่มีมีเพื่อนเก่ามาแล้วครับนี่เพื่อน
เหมือน
ของเพื่อนของตาเล็กเลยครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย
เหมือนของผมนี่จะมีกระติกน้ำโดเรมอนนะ <laughs> คนเรามาถึงก็มันต้องมีของที่เรารักนะครับผมนี่ฝนฝนกำลังลงลงเม็ดเลยนะครับก็
ได้
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะไปเจอกันที่ในสวนนะครับตอนนี้ผมก็นั่งกินกาแฟนะครับก็
นั่งซดน้ำร้อนกินกาแฟกันไปก่อนนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ
ธรรมดา
เอฟ ซี นะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับ หนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับช่อง หนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับวิถีชนคนเฝ้าสวนแล้วก็ตาเล็กนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ถ่ายทอดเนี่ยครับเรื่องราวต่างๆที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในสวนนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเมื่อตัดยางไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาอยู่ในสวนอย่างนี้นะครับมา
ยังเล็กยังน้อยก็รณรงค์ไปตามท่านเหนือหัวแกว่าไว้ครับเรา
ครับผม ครับผม
ทำเล็กทำน้อยเผื่อได้กินแล้วก็เป็น
พอเพียงครับ
เป็นเรื่องการพอเพียงของตัวเราเองครับ
ก็บอกว่ามีสี่อย่างก็คือกินแจกแลกขาย
ใช่
มีอยู่สี่อย่างนะครับกินแจกแลกขายก็ถือว่าเป็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เราไม่ต้องเดือดร้อนเราไม่ต้องหาจน ได้เยอะเกินก็ไม่ใช่ครับเอาแค่พอกินพอมีก็แล้วกันกำลังใจเราก็ได้อยู่กันอยู่ตรงนี้เลยครับสำคัญสำคัญกับพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านนะครับ
ครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวนั่งคุยกับอาหลวงสักแป๊บหนึ่งนะครับผม จิบกาแฟพลางๆนะครับก่อนที่ฝนจะแล้ง ครับก็ กาแฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดู อาหลวงกันนะครับเพราะว่าแกถาก ที่สวนนี่เตียนหมดแล้วนะครับช่วงนี้ นะครับนู่น ด้าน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 หลังก็ นะครับ หวานหวานใจของอาหลวงนะครับขึ้นแล้วถึงว่าร้อนนะครับร้อนเพราะว่าทำมาตั้งแต่หัวรุ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ขอผู้หมามั่งเดี๋ยวเลย
ก็ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะครับผมเองก็อยู่ตรงนี้ก็ติดกับบ้านอาหลวงนะครับก็ เราไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับก็มาที่สวนพอเพียง
นี่ของจ่าร้านมัน
นะครับผม นะ
รู้ดีนะครับมันขึ้นแล้วมัน
อ๋อเนี่ยมันเนี่ยครับมัน
นี่มันมันม่วงครับ
ครับผมเดี๋ยวอาหลวงไปดูบวบดีกว่าไปดูบวบบวบตรงนี้หนึ่งเพราะว่าผมไม่เคยได้ถ่ายบวบอาหลวงเลยนะตั้งตั้ง
เออได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ตั้งแต่เป็นเป็นเป็นลูกนะครับ บวบใครนะครับบวบต้นนี้
ตัวของของตาเฟส
เชิญอาหลวง
ของตาเฟสสร้างเฟสครับสร้างบ้านสร้าง
ครับผม
เหล็กสร้างอะไรรู้อยู่ในตัวแกหมดครับแกเป็นช่างมาตรฐานอยู่คนหนึ่งของหมู่บ้านเรานี่แหละ แต่ช่วยพี่น้องทุกๆท่านเอาที่จะช่วยได้เรื่องกาแฟ
ช่วงนี้แตงแตงแตงไทยนี่
มีน้ำใจเยอะ
ออกออกเยอะนะครับนี่ออกลูกเยอะแล้ว นะครับผมนี่
ที่ถั่วฝักยาวครับผมได้ลงมา ยังไม่ได้ใส่ค้างเลยปลูกไว้สี่ห้าขุม นี่
นี่บวบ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 
นี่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 ครับนี่นี่นี่ถ่ายติดไหม นี่ครับ
ติด
นี่บวบบวบงูเขาเรียกครับถ้าฟังชื่อแล้วไม่น่าจะกินนะครับแต่ว่ามันกินอร่อยครับเนี่ย
นี่นี่ ใหญ่มากนะครับใหญ่มากดู
พอผมได้พันธุ์มาจากของตาเฟสนี่แหละแกให้มาอนุเคราะห์ให้ผมมาผมก็ปลูก
ดูนะครับดูดูดูต้อง ความยาวความยาวนะครับความยาว
นั่น ครับมันมันเพิ่งเริ่มออก
โอ้นี่
นี่ลูกเล็กๆครับเนี่ยขยายทองได้แล้ว
ได้ครับได้
นี่ นี่นี่ ตอนนี้มันไม่โตก็ขนาดนี้ครับ แกงได้ทุกเห็นก็บอกว่าแกงส้มกับกุ้งก็อร่อยแต่ผมไม่ได้ลองทีครับ
ไม่ไม่มีกุ้ง
แค่ ไม่ยังไม่มีกุ้งมีแต่บวบครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่กล้าออกไปไหนเพราะมันมีโควิดก็เลยกินบวบไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
ครับผมอันนี้ลงลงลงถั่วด้วยครับเนี่ย
นี่นี่ถั่วฝักยาวครับไม่รู้จะยาวหรือจะสั้นไหนก็บอกว่าเป็นถั่วฝักยาวผมซื้อมาสี่ห้าขุม
อืม ถั่วครับถั่วถั่วถั่ว
ปลูกไว้กินเล่น เคี้ยวกินกลับไปได้ทุกอย่างครับทำส้มอะไรพวกนี้
ครับผม
นี่
ดูดูตัดตั้งตั้งตั้งแต่ตีหนึ่งครับ
นี่ตีหนึ่งผมก็ลงมาลุยแถวแถวนี้ครับ ลุกขึ้นไปติดตัดยางไม่ได้ก็ตัดหญ้าได้เลย ยางไม่ได้เอาหญ้าก็เหมือนกันผมว่านะ แต่ว่าหญ้ากับยางมันคนละเรื่องกันถ้าได้ตัดยางก็พอได้ตังค์มั่งถ้าตัดหญ้านี่ไม่ได้เลยครับ ตอนนี้กระเป๋าผมไม่ใช่กระเป๋าแบนแควนทิ้งนะครับ ของไอ้นักร้องอะไรกระเป๋าแบนแควนทิ้งอ่ะ
เอกราชสุวรรณภูมิ
ไม่ใช่ของเอกราชนะของผมนี่กับกระเป๋าแบนแล้วก็ <laughs> ต้องนอนซึมอยู่ครับช่วงนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละกับเรื่องไม่มีตังค์จะใช้นี่แหละ
นี่นะครับไปตามมาหลวงไปครับ
ครับ ดูได้
ดูแตงแตงไทยสวยมากเลยครับ แต่ว่าลูกกับหลวงบอกว่าทำสูตรไหนมัน
ทำหลายอย่างเลยครับว่าพรรคพวกมาบอก
ครับผม
ตาแควแกบอกให้ปิดสุมหญ้าไว้เอาพอสุม
นี่ลูกลูกลูกเป็นเยอะเลยนะนี่นี่ลูกลูก
หญ้ามันก็มันก็เริ่มเอาอากาศไม่ค่อยได้ก็เลยต้องเอาออกอีกครับตอนนี้ผมฉีด
ครับผมเริ่มเริ่มเริ่มออกแล้ว
ฉีดน้ำยาฉุนครับยาเส้น
นี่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 นะครับนี่
นี่ละลายยาฉุนฉีดไว้ครับเนี่ย
แตงไทย
เผื่อเผื่อได้เจอทุเรียนบ้างนะครับทำน้ำกะทิ
ใส่ทุเรียนผสมได้ด้วยใช่ไหมครับ
ร้อนๆอ่าได้ได้ได้ครับ
นี่
นี่
สวนแตง
นี่ครับ
สาวสวนแตงไทย
นี่นี่นี่ไอ้วันทองวันไม่ทองไม่รู้แต่เจาะเอานิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้หายแล้วพอได้ราดยาเข้าไป
นี่ เริ่มอีกแล้วนะครับ นี่เฝ้ามาตั้งแต่โน่นนะครับนี่
นั่น
เราก็เฝ้าสวนนะครับเฝ้าสวน
มา มาตามที่
นี่มีที่อาบน้ำแล้ว
นี่ผมมีถังอาบน้ำห้องน้ำกลางอากาศเลยของผมครับ
ลื่นหน่อยนะครับลื่นหน่อย
แบบโล่งๆแบบสบายๆไม่ต้องกั้นไม่ต้องอะไร
เห็นไหมครับมีที่อาบน้ำ
อาบแล้วก็ชำระสบายๆไปครับเนี่ย
อ่าอันนี้ก็
นี่พอดีก็มีไอ้กวางตุ้งครับ
กวางตุ้งนี่อันนี้หวานไว้ก่อนนะครับ
แต่นี่เยอะเกินครับแม่บ้านผมไม่ได้หวานธรรมดาแล้วครับนี่เอาแมคโครมาโยนลงทั้งคันเลยครับนี่มันขึ้นแน่นเลยครับเดี๋ยวต้องขยายใหม่นะครับเนี่ย มันเยอะเกิน
นู่นแม่บ้านแม่บ้าน
อันนี้เศษแก้วนะครับไม่ได้นี่เศษแก้วอันตรายต้องเก็บ
เผือกก็สวยนะครับเนี่ยกำลังสวยกำลังพุ่ง
นี่ก็เป็นหลุมพริกครับหลุมพริกตอนนี้เพิ่งลงมา
อ๋อ เมื่อวานผมมาเห็นเที่ยวแบกอยู่นะครับ
นั่น
นะครับ
ก็ใส่ไอ้ ที่ออกสีดำๆก็เป็นปุ๋ยหมักของผมเองครับ
ที่
เผาเผาเปลือกไม้เผาหญ้าแล้วเอาเอามาใส่ไว้ครับ
เผาขยะ ครับผม
มันได้เป็นปุ๋ย
อาจจะลื่นนิดนึงนะครับผม ถ้าไม่ได้เดินเองก็ดูเฉยๆก็ไม่ลื่น
นี่นี่ของของของตาล้านเริ่มอารามนะครับ
นี่นี่นี่
เขาเรียกอะไรดำอ่ะเนี่ยสับปะรดตาดำ
ตาดำตาดำแต่ว่าเป็นของตาล้าน
ไม่ใช่ตาดำยายเหียมนะครับเนี่ยตาดำสับปะรดนะครับ
<laughs> ดูตัดตั้งแต่นู่นนะครับตีหนึ่ง
ผมเปิดเลย
นี่ลองกองลองกอง
นี่ก็เริ่มมีมุดสังมามั่งแล้วเริ่มเริ่มแล้ว เดี๋ยวก็ขอให้แฟนคลับของช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ให้กำลังใจกันแล้วกันผมอยากให้มาชิมมาดูกันบ้าง
ลองกองนะลองกอง
แต่ก็มากันยากนะครับเอาแค่กำลังใจกันก่อน หนุ่มพูดบ้างหนุ่มดู
ก็เดี๋ยวเดินไปดูนะครับเรื่อยๆนะครับดู สบายใจดีครับนะหลวงนะ
นี่
เรามาดูไอ้พืชผลที่เราปลูกนะครับมันก็มีความสุข
ใช่
นะครับผม
ถ่ายโครงถ่ายคลองมั่งที่เราไปไปถึงนู่นเลยโอ้ย โอ้ยเนี่ย เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยน
นี่ ดูน้ำในคลองฝนตกมันไม่ได้น้ำนะครับฝนตกมันยังไม่ได้น้ำ
น้ำใสน้ำใส น้ำน้ำใสดีครับ
นะครับ ก็น้ำน้ำมันยังใสอยู่
นั่น
นู่นนู่นกล้วยด่างกล้วยด่าง นะครับเห็นไหมครับกล้วยด่างกล้วยกล้วยกล้วยป่าด่าง
นั่นแหละ
ลายทหารพรานแต่ว่าพอโตขึ้นนี่มันจะเขียวหมดเลยนะครับกล้วย
ยิ่งกว่าพวกป่าไม้เลยครับอยู่ออกลายลาย
เออนะครับผมนี่บรรยากาศรอบๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูที่อาหลวง จะวางแผนทำเอ่อ
ปลูกต่อไปมั่งครับ
ที่ปลูก ที่ปลูกอีกอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับเราก็มีพันธุ์อยู่แล้วแต่ว่าเราขยายก็คือกระชายขาว
นั่นแหละ
นะครับผม
นี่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 ดูพวกกระจายครับ นี่อีกหน่อยก็คงจะได้ผลบ้างแล้วครับนิดนิดหน่อยหน่อย
ครับ เดี๋ยวเดินคู่อาหลวงเลยดีกว่าครับ
นั่น ครับ ได้ได้
อาหลวงนำไปนะครับผม
นี่ก็ผ่านไร่ผักกูดมาเหมือนเดิมครับ ที่เดิมกันเจ้าเดิม ว่ากันไป อย่าเอาที่เอาตอนนี้ นี่หลังสาด ลูกเล็กสุกแล้วครับ
อ๋อนี่ ลังสาดลังสาด
นี่ลางสาดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลังสาดโบราณนะครับผม
ไม่ใช่ลางลางลางครับ นี่
ลูกลูกมันเล็กนะครับลูกมันเล็ก
ครับมันไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่ช่วงนี้ครับ
นี่เขาเรียกว่า ลังสาดตาเล็ก
นั่น
เห็นไหมเห็นหรือเปล่าครับน่าน่าจะเห็นนะครับผมไม่ถึง นะครับไม่ไม่ได้ใช้กล้องหลังด้วยนะครับใช้กล้องหน้า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือลังสาดนะครับ
อืม
ให้ดูต้นดีกว่า
เนี่ย
สูงเกินนะครับสูงเกิน
นี่ของหวานที่มดชอบแต่ผมก็ชอบอ้อยครับได้ไว้สองแนว
โอเค ไปดูกันหลวงต่อครับนี่นี่อันนี้ที่ลงลงใหม่อ้อยอ้อยนะครับอ้อย
ย้ายมาครับ ตอนแรกผมไว้ทางซุ้มโน้นพอดีมันอยู่กันติดเยอะเลยก็เลยเอามาขวางไว้ใหม่ครับเนี่ย
ครับผม
น่าจะเป็นแปดเก้าเดือนแล้วถึงจะกินลำได้ครับนี่มันคงเพิ่งเริ่มออกหน่อเล็กๆมาครับ
อ้อยนะครับอ้อย
ก็ปลูกไว้กินเล่นนะครับมันมันไม่ได้เยอะเลย
เราบริหารฟันกราม
นั่นแหละไว้ ไว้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 ซักฟันบ้างครับใช้แทนยาสีฟันก็ได้ครับ
เนี่ย พื้นที่บริเวณตรงนี้ก็ลงกล้วยนะครับทุเรียนแล้วก็ตะไคร้เต็มหมดแล้วนะครับมีเสริมอ้อยเสริมอะไร
นี่ของธรรมชาตินะครับลูกแมกนะครับนี่เนี่ยเนี่ยใช่ครับ
อ๋อนี่นี่ แม่ก็คือคล้ายลูกมะระนะครับคล้ายๆมะระขี้นก
นั่นแหละ นี่ผม
แต่ว่ามันมันมันจะไม่ขมเหมือนมะระขี้นกนะครับ มันจะดีกว่า
แต่นี่ไผ่ไผ่ปลานะครับนี่ผมต้องทำลายมันเนี่ยครับ
ครับอันนี้ถ้าเราไม่
ไม่ไหวเนี่ย
ไม่ทำลายต้นไผ่ต้นนี้เราก็ไม่มีพื้นที่ปลูก
เดือนกว่าแล้วครับผมนี่ต้องต้องเอาออก
นะครับยัง ยังจุดไม่หมดนะครับมาเริ่มจะงอกแล้ว นะครับผม
มันก็มีแค่นี้นะครับ
เนี่ยครับบริเวณตรงนี้อาหลวงที่ว่าวางแผนมันจะลงกระชายหมดนะผมว่าจะสวยมากเลยตรงนี้
ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นดิน ดินร่วนนะครับ
ได้
อันนี้อันนี้ตำลึง
อืม
นะครับตำตำลึง
ต้องไวนะต้องไวนะ
อันนี้กล้วยเถื่อนบางทีก็ลุ้นๆนะเผื่อบางทีอาจจะมีกล้วย
ใช่ใช่
ไอ้ลายบ้างกล้วยด่างกล้วยอะไรนะครับผม
น้ำในวังก็สวยครับน้ำสวย
นี่ นี่ถ้าน้ำเต็มนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวหลวงก็โอ้หินหิน
นั่นแหละ
โขดหินสวยมากเลยนะครับสวยสวยมากเลย
เดี๋ยวผมจะตกแต่งเก็บไม้เก่าๆนี้ออกแล้วก็จะแต่งให้สวยขึ้นไปเรื่อยๆครับมันต้องค่อยๆใช้เวลา
คือ อาหลวงก็จะมีกฎถ้าหากว่าทำที่เตียนเสร็จแล้วนะครับจะมาเที่ยวก็ห้ามยกหินเล่น
จะให้ก็ไม่ให้ไปครับเดี๋ยวว่าผมใจไม่ถึงนะครับหินแผ่นพวกนี้ผมไม่ให้ไปแน่ครับ
ห้ามยกหินเล่นนะครับผมนี่บริเวณ
ดูได้นะครับชมได้ แต่ห้ามเอาไป เพราะมันเป็นของที่ผมต้องสงวนลิขสิทธิ์ไว้ครับ
อ่า โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่อาหลวงทำอยู่ในช่วง <coughs> ยุคโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะครับเราก็
นี่ก็สายพันธุ์ของน้องแฟรงเนี่ยปากคำของหมานะครับไม่รู้หมอนทองหมอนรองนั่งนะครับเดี๋ยวก็ร่อยรู้กัน
ครับผม เริ่ม เริ่มจะ เริ่มจะด่างแล้ว ทุเรียนด่าง
ใช่
นี่พื้นที่ยาวนะครับตรงนี้อาหลวงใช้ พื้นที่ได้คุ้มมากเลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ ลงตะไคร้หมดแล้ว
นี่ผมก็ขยายตะไคร้มาใหม่ครับ ตอนแรกปลูกไว้ทางโน้นพอดีมันใส่ไว้หลายๆอย่างมันก็เดี๋ยวกลัวมันจะหายใจกันไม่ได้ก็เลยเอาออกมาบ้างครับมันจะได้ขยายขึ้นมาเป็นต้นบ้าง
ครับผม
ว่าเวลา คุณก็มีแต่พอได้กินมันต้องทำยา ต้องลาไปนะ เดี๋ยวนี้ไว้ไม่ไหวเลยเยอะเลยเดี๋ยวคงยาน
แล้วก็ มีเห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนหาอยู่ นะครับ นี่นะครับ ด่างซะด้วย ฟิโลเดนดรอน เดี๋ยวจะได้เอาไปปลูก ลงกระถางนะครับเนี่ย มันก็เป็น วัชพืชนะครับถ้าหากว่าชาวสวนอะไรเขาทำลายมัน คือมันจะ ขึ้นตามต้นปาล์มแล้วก็ไปแย่ง อาหารนะครับเนี่ยนะครับที่ เขาเที่ยวหากันนะครับแต่ว่า มันก็ผิดพรบนะครับถ้าหากว่าไปหาในป่า
นี่คุ้มกัน
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม ก็โอเคนะครับได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไป ลงกระถางนะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปคุยกับอาหลวงต่อนะครับก่อนที่ จะปิดคลิปนะครับผมเดี๋ยวให้อาหลวงฝากอะไรให้กับ เอฟ ซี บ้างนะครับผม เดี๋ยวอาหลวงหาหาหามุมทางนี้ดีกว่าครับมันจะได้ไม่มืด ทางนู้นก็แม่บ้านนะครับอาอาพรก็กำลังเก็บ
ไปทาง
ผักหวานอะไรบ้างนะครับผม
ทางนี้ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เพราะว่ามันมันสว่างดีครับเดี๋ยวให้อาหลวงฝากอะไรถึง
ครับ
เอฟ ซี บ้างนะครับในช่วงโควิด
ก็
สิบเก้านะครับผม
ขอขอบ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจกันเหมือนเดิม และก็ของช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
ที่ผมทำทำไปก็เป็นเรื่องจริงๆกันทำไปตามที่มีเรี่ยวมีแรงมีทุนเล็กๆน้อยๆก็ทำไปต้องใช้จอบใช้เสียมแหละผมไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลเหมือนอย่างเขาที่ร่ำร่ำรวยๆนะครับ
ครับผม
ผมต้องใช้แรงงานมันหยาดเหงื่อมันของไม้พี่ลำพรก็แล้วกันเพราะผมนักร้องที่ขึ้นใจอยู่แล้วครับแต่ก็ด้วยจิตใจก็พอๆกับไม้พี่ลำพรนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะทำตั้งใจจะต้องสู้ต่อไปครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่านรับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามผลงานของช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ก็แล้วกันสำหรับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกท่านจงรักษาเนื้อรักษาตัวให้
ครับ ครับผม
รอดพ้นจากโควิดกันไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ
แต่ว่า ครับผมก่อนก่อนที่จะจะจะปิดคลิปนะครับ จะบอกความจริงอย่างหนึ่งก็คืออาหลวงร้านตัดผมไม่ไปแล้วตอนนี้ต้องต้อง
อ๋อช่วงนี้ผม
ต้องสั่งซื้อ
ผมกลัวก็สั่งปฏิเลียนมาจากอะไรรถที่นำส่งของมาในหมู่บ้านนะครับ
เออครับ
ก็ตัดโล่งเลยตอนนี้ต้อง
นี่นี่คือคือการล็อกล็อกดาวน์ของเรานะครับ
นี่นี่ โชว์ได้เลยครับที่ แม่บ้านตัดให้เมื่อวานนะครับสวยไหมครับ
นี่นี่นะครับส่ง ส่งผม
เหลือสามแล้วก็ไปเจ็ดสี่เลยนี่ถ้ามีวอนเหลืองๆสักหน่อยก็
เมื่อวาน เมื่อวานผมก็ตกใจเลยมาถึงอาหลวงเอ้าแล้วไม่เข้าสาที่วัดเลยครับผมก็เลยเห็นอาหลวงที่แบกดินอยู่
ถ้าผมมีวอนนี่ไปนั่งน่าจะได้เพลข้าวกับพระช่วงสิบเอ็ดโมงนี่นะครับ
โอเคครับผม
ก็หวัดดีนะครับสู้ๆนะครับให้หายกันเร็วๆ
ครับขอบคุณอาหลวงด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับ หลวงเล็กนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าแชร์ถูกใจนะครับคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยด้วยนะครับผม
แล้วเอาเดี๋ยวอีกนิดนะผมขอขอฝากเพื่อเผื่อว่าท่านพี่เสรีหรือว่าช่างเฟสอยากจะตัดผมก็มาได้นะครับร้านผมตอนนี้มีช่างอยู่แล้วครับ
อ่าครับผม มาได้มาได้ แต่ว่าที่สำคัญก็สวมเม็ดสวมอะไรมาด้วยนะครับผมอ่า
นี่ดูนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับนี่ต้องใส่มาติดไม้ติดมือกันมานะ
ตอนตอนตอนนี้เราเราเราเปลี่ยนหมดหมดหมดแล้วนะครับทรงผมทรงอะไรหลังคานะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม
<laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม
อ่าครับครับครับ
น่ารักจริงๆ
นี่ก็ไม่น่ารัก